คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาถกประเด็นร้อนที่กำลังเป็นไฟลามทุ่งในโลกโซเชียล ไข่เจียวปู 4,000 บาทจากร้านเจ๊ไฝ ประตูผี ร้านที่ได้ดาวมิชลิน1ดาว แต่กลับถูกวิจารณ์สนั่นเมืองว่าขายแพงเกินจริง ไม่ติดป้ายราคา เอาเปรียบผู้บริโภค คำถามคือ นี่มันความภูมิใจของร้านดังที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ หรือคือการตบหน้าคนไทยด้วยราคาอาหารที่แพงเกินไป ดราม่านี้เริ่มจากลูกค้าคนหนึ่งไปกินไข่เจียวปู แล้วเจอบิลค่ากิน 4,000 บาท จนกลายเป็นไวรัลทันที หลายคนอ้าปากค้าง ไอ้แค่ไข่เจียวปูนะเว้ย ไม่ได้กินคาเวียร์ ทันทีที่เรื่องดังไปทั่วเมือง หน่วยงานใหญ่ลงพื้นที่ทั้งสคบ กรมการค้าภายใน และตำรวจปคบไปเพื่อไปตรวจสอบร้านเจ๊ไฝ แล้วเจอว่าในเมนูไม่มีราคาที่ชัดเจนสำหรับไข่เจียวปูแบบพิเศษ 4,000 บาท ผลคือร้านโดนปรับ 2,000 บาททันที แต่คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้ร้านเคยถูกปรับไปแล้ว 1,000 บาท ในเรื่องเดียวกัน คือไม่แสดงราคาที่ชัดเจน คำถามคือเอาแล้วทำไมถึงยังทำผิดซ้ำซาก หรือมันคือกลยุทธ์ทางธุรกิจ ตามพรบราคาสินค้าและบริการมาตรา 28 ร้านค้าต้องติดป้ายราคาให้ชัดเจนทุกครั้ง ห้ามเลี่ยงเด็ดขาด ไม่งั้นจะโดนโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท แต่ร้านเจ๊ไฝโดนปรับไปแค่ 2,000 บาท คุณคิดว่านี่มันโทษที่เบาเกินไปไหม เจ๊ไฝบอกว่าไข่เจียวปูมี 2 ราคา ธรรมดา 1,500 พิเศษ 4,000 แต่ปัญหาคือลูกค้าไม่ได้ถูกถาม ไม่ได้เลือก ถูกเสิร์ฟมาแล้วโดนคิด 4,000 บาททันที นี่มันอะไรครับ บริการแบบ VIP หรือการยัดเยียด คุณผู้ชมลองคิดตามผมหน่อย ถ้าวันหนึ่งคุณเดินเข้าร้านแล้วเจอเมนูไข่เจียว แต่พนักงานเสิร์ฟมาแบบพิเศษโดยไม่ถาม แล้วเก็บเงิน 4,000 บาท คุณจะรู้สึกยังไง จะยอมจ่ายเงียบๆ หรือจะลุกขึ้นสู้ ชาวเน็ตหลายคนด่ากันสนั่น นี่มันไม่ใช่การค้าขาย แต่มันคือการหลอกกินเงิน บางคนบอกว่าจะขายแพงแค่ไหนก็ขายไป แต่ต้องโปร่งใส ติดป้ายราคาให้ชัดเจนสิ แต่ก็ยังมีบางคนที่ปกป้องเจ๊ไฝบอกว่า นี่คือเชฟมิชลิน1ดาว จะขายแพงหน่อยก็ไม่แปลก อีกคนบอกว่าคนที่ไปกินก็รู้อยู่แล้วว่าร้านนี้ราคาแรง แต่เอาจริงนะ ความแพงไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือความไม่โปร่งใสต่างหาก เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลต้นทุนวัตถุดิบเช่นปู ไข่ น้ำมัน เครื่องปรุง เพื่อคำนวณว่าราคา 4,000 บาทนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ แต่ถามจริงๆเด้อไข่กับปูจะทำยังไงให้แพงได้ขนาดนั้น หรือมันคือค่าชื่อเสียงที่บวกเพิ่มเข้าไป กลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงานออกมาพูดตรงกันว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของราคา แต่มันคือเรื่องของความยุติธรรมในการค้าขาย นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ เพราะถ้าเรายอมให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆ วันหน้าอาจจะร้านอื่นทำแบบเดียวกัน ร้านเจ๊ไฝคือร้านที่มีชื่อเสียงระดับโลก นักท่องเที่ยวแห่ไปกินเต็ม ดังนั้นทุกจานไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือแบรนด์ คำถามคือแบรนด์ที่ใหญ่โตนี้กำลังกลายเป็นการข่มเหงผู้บริโภคหรือเปล่า ผู้ประกอบการร้านอาหารหลายรายบอกว่า ถ้าปล่อยให้ร้านดังขายโดยไม่ติดป้ายราคา และโดนลงโทษเบาๆจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิด วันหนึ่งร้านเล็กๆ อาจจะถูกกดดันให้เล่นเกมสกปรกแบบเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องไข่เจียวไปแห่ง แต่มันคือเรื่องของความโปร่งใส ความยุติธรรมและสิทธิผู้บริโภค ถามจริงครับ กฎหมายไทยเข้มงวดพอหรือยัง หรือเรากำลังอยู่ในสังคมที่ใครใหญ่ใครดังทำอะไรก็ได้ ทางออกที่แท้จริง คือต้องบังคับให้ร้านติดป้ายราคาอย่างโปร่งใส ต้องเพิ่มโทษให้หนักกว่านี้ ต้องทำให้ทุกคนเท่าเทียมกัน ไม่ว่าร้านเล็กหรือร้านใหญ่ เพราะถ้าไม่แก้วันนี้คือไข่เจียวปู 4,000 บาท วันหน้าอาจเป็นข้าวไข่เจียวธรรมดา1,000ก็ได้ เรื่องนี้สอนอะไรเรา มันสอนว่าชื่อเสียงไม่ใช่ใบอนุญาตให้เอาเปรียบคนอื่น การค้าไม่ใช่แค่การทำกำไร แต่คือการให้เกียรติลูกค้า แล้วคุณล่ะ คิดว่าไข่เจียวปู 4,000 บาทเป็นเรื่องสมควรหรือไม่ คุณจะเลือกอยู่ข้างไหน ข้างร้านดังที่บอกว่าราคาแพงคือคุณภาพ หรือข้างผู้บริโภคที่เรียกร้องความยุติธรรม?